มากขึ้นนะครับ เพิ่มโอกาสการเข้าถึงของเรานะครับ โอเค คลิปตามเทรนเรื่องของว่ายชายหาดปากขนงถ้าเกิดมีคนอยากจะดูอยากจะดูก็หาดูในเฟซในเพจ Facebook หรือว่าใน YouTube พี่จันนะครับ งั้นขอเปิดคลิปนี้ให้พี่เขาดูเลยครับพี่
คือผมหนักแล้ว ความรู้และมันสมองผมมันจะหายไป แล้วความเลวจะเข้ามาครอบงำแทนที่เหรอ ความจริงแล้วมันคืออะไรหมอเนี่ยหอหีบมันคือให้ มอม้าคือมอบไว้ออ่างคือว่าอุทิศ
โอเคครับลองพี่ คือเทคนิคของการทำคลิปวิดีโอคือการหลีกเรื่องที่สำคัญในคลิป เสียงที่สำคัญในคลิป มาเป็น intro ให้คนสนใจ ถ้าวันนี้นนแบบใส่ว่าสวัสดีครับผมหมอเสือ จบแล้วคนหาย แต่ถ้าเกิดเราหยิบเรื่องที่เขาเล่าเป็นประเด็นข้างในมาเป็น intro เปิดเรื่องให้น่าสนใจ แล้วคนอยากจะดูต่อ แสดงว่าคลิปของเราจะ success คือคนจะดูต่อจนจบถึงฟังเสียงที่เราตัดมาเป็น intro นะครับ นี่คือเทคนิคของการปั้นคลิปวิดีโอนะครับ โอเค อีกเครื่องมือหนึ่งคือเมื่อกี้นนนี่แนะนำในเครื่องมือของการตัดคลิปวิดีโอแล้ว เครื่องมือที่สองคือเครื่องมือของการทำภาพในโทรศัพท์คือ Phonto นะครับ Phonto เนี่ยข้อดีอย่างนึงคือใช้ฟรี แต่ก็ต้องดูโฆษณาเขาสักนิดหนึ่งนะ ถ้าเราใช้ฟรีนะครับ แล้วก็มีฟอนต์ที่เราสามารถเลือกโหลดได้ ตามสบายแล้วเราก็ Intel ใส่ไปในเครื่องโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับ อ่ะโอเค คอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ภาพหรือคอนเทนต์ที่เป็นอัลบั้มต้องใช้ต้องใช่ นี่รุ่นนี้หยิบกำลังใจมาหยิบข้อความเป็นคำคมวิจารณ์ในแต่ละวันมาให้เผื่อว่าเป็นไอเดียของแต่ละคนว่า นอกจากสวัสดีวันจันทร์แล้ว มีอะไรอีกบ้างที่เราจะสามารถเล่นได้คำคมในชีวิตคำพ่อสอนคำ คำธรรมะ คำพ่อสอนถ้ายิงตรงๆแล้วคนไม่สนใจ ไม่ต้องใส่คำอธิบายว่าคำที่มาจากใคร ใส่แค่เรื่องแฟกต์ที่เกิดขึ้นเลย แล้วไม่ต้องบอกว่าใครเป็นคนบอก ไม่ต้องบอกว่าต้องเชื่อฉันว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันต้องดียังไง ใช้เศรษฐกิจพอเพียงดียังไง ให้คนค่อยๆซึมซับ ให้คนค่อยๆ เรียนรู้ไปกับโค้ชของเรา แล้ววันหนึ่งคนจะเข้าใจว่าสิ่งที่เรานำเสนออยู่ทุกวันคือเศรษฐกิจพอเพียง คือทฤษฎี